สวัสดีค่ะ ร้านเฟอร์นิเจอร์ไม้บ้านปัญญาวงเวียนพระรามห้าราชพฤกษ์นะคะ วันนี้พามาดูอันนี้เขาเรียกว่าศาลศาลเจ้าที่แบบ
เรือนขวางสามมุกค่ะ เบอร์สามค่ะ
ขนาดเท่าไหร่คะ
ขนาด ความยาว เจ็ดสิบเจ็ดซมค่ะ ความลึก
เจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรนะคะ
ค่ะ
ลึกเท่าไหร่คะ
ลึกแปดสิบเซนติเมตรค่ะ
อ่า ตัวเรือนเป็นไม้สักทั้งหลังนะคะ แล้วก็ความสูงเท่าไหร่คะตัวนี้
ค่ะ ความสูงเก้าสิบเซนติเมตรค่ะ
ก็คือความสูงนี่คือเฉพาะตรงขาแค่นี้นะคะ
ค่ะ
เก้าสิบเซนติเมตรนะคะ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวไปดูใกล้ๆอีกทีนะคะ
ค่ะ
หลังคา หลังคาก็เป็นไม้สักนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเป็นฉลุลาย
ทั้งเรือนค่ะ ค่ะ
บันไดตัวนี้ใช้สี ที โอ เอ นะคะ เป็นสี
ค่ะ
ที โอ เอ สีประเภท wood stain คือเป็นประเภทงานภายนอก ก็คือจะสีจะเงางามอยู่อย่างเงี้ยหนึ่งปีนะคะ
ค่ะ
ก็คือเรารับประกันคุณภาพสีหนึ่งปีนะคะ ที โอ เอ wood stain นะคะ
ค่ะ
ทรงเรือนขวางสามมุก
ค่ะ
เดี๋ยวดูด้านข้างนะคะ นี่ด้านหลัง สวยสวยมากค่ะ งานงานละเอียดดีค่ะ สอบถามเส้นทางนะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง แปด เจ็ด หก หนึ่ง เก้า นะคะ ร้านอยู่
โรงเรียนพระรามห้าค่ะ
ถนน วงเวียนพระรามห้าราชพฤกษ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เปิด เปิด เอ่อ
เปิดทำการแปดโมงถึงหนึ่งทุ่ม
เปิดทุกวันใช่ไหมคะ
เปิดทุกวันค่ะ
อ๋อ โอเค สอบถามเส้นทางนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง แปด เจ็ด หก หนึ่ง เก้า นะคะ แล้วพบกันที่ร้านได้นะคะ ทุกวันตั้งแต่ แปดโมงถึงหนึ่ง หนึ่งทุ่มนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ